สวัสดีครับ ไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานมาแล้วนะครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพบมาพ้อกันเนาะในสวนฝรั่งกิมจูของเราเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ นี่ต้นกำลังแบบ ยอดนะครับผมกำลังงามเลยครับผม กำลังงามกำลังสวยเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ผมทำการตัดแต่งกิ่งนะครับผม แล้วก็ ต้องใช้เวลาจักเดือนนะครับเขาจึงค่อยได้ลูกเนาะเดี๋ยวมื้อนี้นะครับจะมาเบ้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผมสำหรับคนที่สนใจในการปลูกฝรั่งกิมจูนะครับผมเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับฟังเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนี่นะครับพี่น้องเด้อ ไปครับ ครับผม การตัดแต่งกิ่งนะครับพี่น้องครับผมเป็นสิ่งที่ จำเป็นนะครับผมกับการปลูกต้นไม้ทุกชนิดนะครับ ตัดแต่งกิ่งตอนใดนะครับ สำหรับ ฝรั่งแล้วนะครับผมก็ให้ตัดแต่งกิ่งนะครับหลังจากที่เขาให้ผลผลิตชุดใหญ่ไปแล้วนะครับผม ฝรั่งนี่ก็จะมีผลผลิตนะครับชุดใหญ่ๆนะครับผมอยู่ประมาณ2ชุดต่อปีเนาะนอกนั้นก็จะเป็นชุดน้อยๆนะครับผมที่ออกเรื่อยๆนะครับนี่ถึงบอกว่าฝรั่งนี่มีเก็บทั้งปีนะครับผมเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังเนาะ นะครับตัดแต่งกิ่งเมื่อเราเก็บผลผลิตชุดใหญ่ไปแล้วนะครับผมพอเบิดแล้วนะครับเราก็ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับผมส่วนวิธีการตัดแต่งกิ่งนะครับผมเฮ็ดแบบใดมีวิธีการตัดแบบใดนะครับ นะครับผมมีคลิปให้เบิ่งอยู่นะครับผมอยู่ใน playlist ที่มีชื่อว่าการปลูกและการดูแลฝรั่งนะครับผมไปหาเบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ ในการตัดแต่งกิ่งนะครับผมแล้วที่นี่นะครับผมหลายๆคนเนาะ ก็จะมี สงสัยนะครับอยากจะรู้แหละนะครับว่า เมื่อตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับจะใช้เวลา กี่วันกี่เดือนนะครับผมถึงจะได้เก็บผลผลิตเนาะ นะครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง เบิ่งยอดครับกำลังงามเลยครับผม ยอดกำลังงามนะครับ บางรุ่นก็จะมีลูกแล้วนะครับผม นะครับนี่แหละเนาะ จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ชมบรรยากาศไปพร้อมนะครับยามมื้อแลงพี่น้อง แดดร่มลมตกก็จะได้ยินเสียงเคียงนะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ สูบน้ำนะครับสูบน้ำใส่ บังซีดาอยู่นะครับผม หลังตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับผมก็เขาก็จะใช้เวลานะครับในการที่จะต้องแตกยอดแตกหยังออกมานี่ก็ประมาณจาก พร้อมดอกนะครับนี่รุ่นประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณจาก เดือน หรือ2เดือนประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับออกยอดมาแบบนี้นะครับก็ใช้เวลาประมาณจากเดือนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะมีดอกออกมาเห็นไหมครับนี่ดอก มีดอกออกมาอย่างนี้แล้วก็เป็นลูกอย่างนี้นะครับประมาณจาก2เดือนครับพี่น้อง นี่2เดือนเนาะ หลังจากนั้นก็จะเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่ จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ จะเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้เวลาในการนับจากมือเที่ยวห่อไปอีกนะครับประมาณจาก2เดือนนะครับ ก็คือสรุปว่าตั้งแต่เขาตัดต้นนะครับผมตั้งแต่เขาตัดกิ่งนะครับตัดกิ่ง แล้วก็จะใช้เวลาทั้งหมดนะครับผม5เดือนถึง6เดือนนะครับ เขาก็จะได้เก็บลูกครับพี่น้อง นะครับ จะได้เก็บลูก ประมาณ5-6เดือนนะครับจะได้เก็บลูก ที่เราห่อนะครับที่เราได้ทำการ ตัดแต่งกิ่งนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่ก็เป็นรุ่นที่มันแบบลงเหลือนั่งเหลือไว้นะครับนี่อย่างเช่นรุ่นนี้เขาก็สีห่อแล้วครับนี่ ใช้เวลาทั้งหมด5เดือนนะครับตัดปุ๊บนะครับก็จะมียอดออกมานะครับยอดออกมาก็ใช้เวลาประมาณจากเดือนหนึ่งนะครับช่วงนั้นเขาก็ทำการ รดน้ำใส่ปุ๋ยปกตินะครับผมใส่ปุ๋ยของผมเนี่ยจะเป็นปุ๋ย 2100 นะครับ ให้เขาก่อนนะครับก่อนที่เขาจะแตกยอดแตกอย่างนี้ครับผมแต่ก็ให้น้ำให้เขาแบบ เตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร15ก็ได้ครับหรือว่าเป็นปุ๋ยสูตร13 13 21ก็ได้นะครับแต่13 13 21เนี่ยผมจะใส่ในช่วงที่เขาจะเป็นลูกแล้วนะครับก่อนนี้เขาจะเก็บจะประมาณจากเดือนนึงนะครับค่อยใส่ก็ได้เนาะ นี่นะครับ กับบ่มีอย่างครับพี่น้องนี่มาเว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับวานเขาต้องทำการตัดแต่งกิ่งนะครับผมตัดแต่งกิ่งแล้วนะครับ ใช้เวลาจากเดือนเขาถึงจะได้เก็บผลผลิตนะครับผมก็คือนั่นแหละครับ5เดือนทั้งหมดเนาะ5เดือนทั้งหมดหรือว่าบางคนอาจจะมีคำถามว่าหลังจากห่อแล้วนะครับผมหลังจากห่อแล้วต้องใช้เวลาจากเดือนนะครับถึงจะได้เก็บผลก็คือ2เดือนครับพี่น้อง เพราะห่อลูกที่เขาแบบเท่าเหรียญ10นะครับผมเท่าเหรียญ10หรือว่าเท่าหัวแม่มือนะครับผมก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ2เดือนเขาก็จะได้เก็บครับ นี่ยอดงามๆครับ สวยมากนะครับ ฝรั่งเขามักน้ำนะครับผมกับพยายามให้น้ำเขาแบบ สม่ำเสมอให้มีความชื้นอยู่เรื่อยๆนะครับอย่าถิ่มน้ำนะครับเด้อแต่ว่าอย่าให้แฉะนะครับอย่าให้แฉะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานเนี่ยนะครับเด้อนะครับวันนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ